ซาซิมิ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันนะอืมฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคิดยังไงจู่ๆนะพวกเราก็มาโผล่ในที่ที่แบบเนี้ย เอ้า อย่างนั้นเองเหรอซาซิมิ ทำไงดีอะ ซาซิมิ จดหมาย มีจดหมายมาด้วยอะแกอ่านเลยดีไหมอะ เอ๊ะ ไม่ดีกว่า คุณครูที่โรงเรียนบอกว่า อันไหนที่ไม่ใช่ของเราอะห้ามแกะเด็ดขาดจนกว่าจะได้อารับอนุญาต นี่คิดยังไงมันไม่ใช่จดหมายของใครหรอก แต่ว่าจดหมายเนี่ยมันก็คือของพวกเรานี่แหละ ดูสิมันมีคำว่า จดหมายภารกิจ เอ้า จริงด้วยซาซิมิ ฉันเพิ่งสังเกตเลยนะเนี่ย งั้น ฉันขออ่านเลยนะซาซิมิ แฮม สวัสดี ตอนนี้ท่านทั้งสองคนกำลังอยู่ในการผจญภัยสุดวิเศษของดอร่า ท่านทั้งสองคนนั้นจะต้องช่วยสาวน้อยผู้น่ารัก ดอร่าและเพื่อนๆตามหาต้นแอปเปิลวิเศษ หากเจอแล้วท่านทั้งสองคนก็จะได้กลับบ้านอ่ะ อ้าว อ่านต่อสิคิดได้ไงกำลังสนุกเลยอะ คือว่า มัน มันจบแล้วอะซาซิมิ จดหมายเขาเขียนไว้แค่นี้อะเขาเขียนว่าให้พวกเราไปตามหาต้นแอปเปิลวิเศษ กับดอลล่าและเพื่อนๆ แค่นี้แหละ แล้วดอลล่าอยู่ไหนอะ อืม นั่นน่ะสิซาซิมิ เพราะตั้งแต่ที่เรามาที่เนี่ย เรายังไม่เห็นเลยนะ ดอลล่าอะไรนั่นน่ะ
อยู่นี่ค่ะพี่ขา
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงคะ
แล้วเธออยู่ไหนอะไม่เห็นจะมีเลยอะ
อยู่นี่ค่ะ ทางซ้ายมือไงคะ
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
คนค่ะคน
คะคนหรือผี
ก็ผีไงคะ
เฮ้ย
คนค่ะคน
ซาซาซาซิมิ นี่เหรอ สาวน้อยดอร่าผู้น่ารักอะ
แล้วหนูไม่น่ารักเหรอคะ
ฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคิดยังไงรู้แต่ว่าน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 ่ากลัว
แหม พวกพี่พี่พูดเดี๋ยวกับว่าพวกพี่หล่ออ่ะ หน้าตาพวกพี่ก็งั้นๆแหละ
ซาซิมิ นายนางงั้นงั้นอะฉันว่าน่าจะเป็นนายมากกว่านะคิดยังไง
ไม่ต้องเถียงกันหรอกค่ะ หนูพูดในพวกพี่ๆสองคนนั่นแหละ นี่พวกพี่ทั้งสองคนอ่ะ พวกพี่ทั้งสองคือคนที่จะพาหนูไปหาต้นแอปเปิลวิเศษใช่ไหมคะ หนูดีใจมากเลยค่ะบอกตรง หนูขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ หนูมีชื่อว่าดอลล่าค่ะ ส่วนข้างบนนี้ก็คือลิงรองเท้าบูทค่ะ เพื่อนหนูเอง
สวัสดี ผมมีชื่อว่าลิงรองเท้าบูท
สวัสดีนะ ฉันชื่อว่าซาซิมิ เพื่อนๆเรียกฉันว่ามาริโอ
เรียกไม่ถนัดเลยค่ะ หนูขอเรียกพี่ว่าไมโลแล้วกันนะคะ
ฮ่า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 เจ้าหนูน้อยไมโล ส่วนฉันอะชื่อว่าคิระเงะ ใครๆเขาเรียกฉันว่าสุดหล่อประจำซอย
หนูว่าน่าจะเรียกว่าไม่หล่อประจำซอยดีกว่าค่ะ อุ๊ย ขอโทษนะครับพี่ แล้วเราจะไปกันได้หรือยังคะ
ไปไหนอะ
เอาพวกพี่พี่ก็พาพวกหนูไปหาต้นแอปเปิลวิเศษยังไงอะคะ
เดี๋ยวสิดอร่าอย่าเพิ่งไปนะดอร่านี่เธอลืมชื่อพวกเราแล้วงั้นเหรอฮะดอร่า
อุ๊ย ขอโทษทีนะคะ
สวัสดี ฉันคือกระเป๋าเป้ ชื่อว่า backpack
มันบ้าค่ะ
อุ้ย ฉันได้ดีนะดอร่าฉันอุตส่าห์แบกของให้เธอเธอมาด่าฉันได้ยังไงกันฮะ นี่นะ
พี่ขาช่วยหนูด้วย พวกนี้รังแกหนูค่ะ
เออ เอาไงดีอะซาซิมิ
ไปกันเถอะค่ะพวกพี่ๆค่ะ สายแล้วค่ะ
อะ อ้าว ไม่โกรธแล้วเหรอ
ก็คือหนูถืออคติที่ว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้าค่ะ
ซาซิมิ ข้างหน้าพวกเราเป็นแม่น้ำอะ มีเรือด้วยอะ นี่ คิดได้ไง ฉันว่าพวกเรารีบขึ้นเรือนั่นน่ะ แล้วล่องเรือกลับบ้านเลยดีกว่านะ ก็แค่มองทิศเหนือร่องไปตามแสงพระอาทิตย์ ง่ายจะตาย จะจะจริงด้วย พวกเรากลับบ้านกันเถอะดอล่า
ไม่ค่ะ พวกพี่ต้องทำภารกิจให้เสร็จค่ะ
นี่ดอราปล่อยพวกเขาไปเถอะอย่าไปยื้อพวกเขาเลยพาพวกเขากลับบ้าน จะดีกว่านะดอรา
ไม่ต้องหรอก อย่าไปสนใจพวกนี้เลย อ่าอ่าอ่าอย่าคิดมากนะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้สิ
ซาซิมิ นี่พวกเราก็อยู่ในเรือนี้มาตั้งนานแล้วอะ แต่ทำไมเรือมันยังไม่แล่นไปอีกอะปะโถคิดยังไงนายเนี่ยไม่รู้อะไรหรือไงว่า ก็เรือมันไม่มีไม้พายแล้วพวกเราจะไปได้ยังไงกันเล่า แต่แต่แต่ว่าเรือเนี่ยมันไม่มีไม้พายตั้งแต่แรกแล้วนะซาซิมิ แล้วพวกเราจะไปได้ยังไงกันนะ ก็นั่นน่ะสิคิดยังไงแล้วพวกเราจะมามัวนั่งรออะไรบนเรือนี่ล่ะ ลงสิ
เดี๋ยวสิคะพี่คะพี่ขา หนูช่วยได้นะคะ
จริงเหรอดอล่าแล้วมันต้องทำยังไงบ้างอะ
ขอคิดดูก่อนนะ ติ๊กตอก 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 ติ๊ก ติ้ง รู้แล้ว หนูมีบางอย่างในกระเป๋าเป้ที่เราใช้พายเรือได้ งั้นเธอก็เอาของนั่นออกมาดูสิดอลล่าว่าเธอมีอะไรให้พวกเราใช้บ้าง จริงด้วย งั้น I need your help ทุกทุกคนต้องพูดว่า backpack
Backpack
Backpack backpack ฉันมีของในเป้มากเลย ไม่รู้มันจะใส่มาทำไมเยอะแยะ แต่ดอร่าต้องการไม้พายเรือ เธอจะได้ใช้ไม้พายเรือล่องไปตามแม่น้ำได้ ทุกทุกคนต้องช่วยกันนะหนึ่งไม้พายเรือสองไม้กวาดสามลิงรองเท้าบูทสี่กล้วยหอมหนึ่งอัน
เลือกมาสิคะพวกพี่ๆว่าจะให้เลือกอะไร เพื่อนๆทางบ้านต้องช่วยกันนะคะ ว่าจะใช้อะไรพายเรือได้บ้าง
แต่เธอคุยกับใครอะ
ช่างมันเถอะค่ะ หนูก็พูดไปเรื่อยแหละ
ซาซิมิ ฉันว่าน่าจะเป็นข้อหนึ่งนะ ไม้พายเรือ เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วไงว่า เป็นไม้พายเรือ
ฮะ ที่แรกอ่ะ ฉันก็คิดมานานนั่นแหละคิดยังไง แต่ฉันว่าไอ้คำถามเนี่ย มันน่าจะเอาตัวเลือกมาหลอกเรามากกว่า ฉันว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่สองนะ ไม้กวาด เน่ ตกลงพวกพี่ๆจะเลือกอะไรกันคะ หนูรอนานแล้วนะ อะฮัม ฉันจะบอกว่าข้อที่ถูกมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือข้อที่สี่บวกสามลบหกก็จะได้คำตอบนั้น
งั้น โอเค
ถึงแล้ว ถึงแล้วพวกพี่ๆถึงแล้วต้นแอปเปิลวิเศษ อ่าอ่าอ่าถึงจนได้นะ
นี่นะเหรอดอลล่า ต้นแอปเปิลวิเศษอะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะพี่พี่นี่แหละ ต้นแอปเปิลวิเศษอ่ะ แล้วมันวิเศษยังไงอ่ะ ฉันอยากรู้อ่ะ แล้วรสชาติมันดีไหมอ่ะ
ฉันว่า มันต้องหอมหวานนุ่มกรอบอะ
ถ้าพวกพี่อยากรู้ พวกพี่ก็ลองชิมดูสิ แล้วจะติดใจ อ่ะอ่ะอ่ะ กินเลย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 งั้น
กินเลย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 
กินเลยนะครับ อ่า
เดี๋ยวก่อนซาซิมิ มันมีคำเตือนอยู่ด้วยนะ ดูสิ นี่ไง คำเตือน ห้ามทานผลไม้นี้เด็ดขาด หากใครกินแล้ว หน้าตาของท่านจะเปลี่ยนไปในทันทีทันใด
ไม่ ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่พี่ต้นแอปเปิลต้นเนี้ยมันโกหกอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าใครได้กินต้นนี้ไปแล้วอ่ะ ผิวพรรณก็จะดีเปล่งปลั่งมีออร่า ดูแพง เปเวอร์ แอะแอะ
งั้นเหรอดอลล่า จริงอย่างที่เธอพูดเหรอ
ใช่แล้วค่ะพี่พี่หนูไม่โกหกพวกพี่หรอกค่ะ อืม ฉันว่ามันน่าจะเป็นคำเตือนที่แบบดูไร้สาระไปหน่อยนะคิดได้ไง ฉันว่าต้นแอปเปิลต้นเนี่ยเขาไม่อยากให้พวกเรากินอ่ะ ถ้าเขาอยากให้พวกเรากินเขาคงไม่ติดป้ายเอาไว้หรอก แต่เนี่ยเขาไว้ห้ามไม่ให้คนกินยังไงล่ะ ถ้าใครได้กินนะฉันว่าอาจจะมีเรื่องวิเศษเกิดขึ้นก็ได้มหัศจรรย์อะไรเงี้ย
อืม ที่นายพูดออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็ มันก็พอมีส่วนถูกอยู่นะซาซิมิ งั้น พวกเรามากินกันเถอะ
หนึ่ง สอง สามอ้าม
อ้าม อร่อยมากเลยอ่ะ
รสชาติเหมือนไก่นั่นแหละ อร่อยดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้พวกพี่ก็สำเร็จภารกิจแล้ว พวกหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยพวกหนูทำภารกิจค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย